เดี๋ยวนี้เวลาเรามาเดินบิ๊กซีนะทุกคน ทำไม เราไม่ค่อยเห็นมีคนเดินเลย เงียบนะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเรามาเดิน เดินบิ๊กซีคงจะเยอะมากเดี๋ยวนี้เรา เนี่ยไม่ค่อยจะมีคนเลย ไม่ใช่ไม่ค่อยมีหรอกไม่มีเลยนะ เงียบมาเลย เขาอยู่ยังไงเขาอยู่ได้ยังไงเนี่ย หรือว่า หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาซื้อขายเขาซื้อขายผ่านออนไลน์หมดแล้วเหรอ <laughs> ดูสิไม่มีคนเดินเลยนะเงียบ เนี่ยพอดีผมมาซื้อของ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าลูกบิดประตูนะ ผมเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมเดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นมีคนเดินเลยนะฮะ คงมีคนเดินเห็นอยู่ไม่กี่คนประมาณสิบกว่าคนมั้งทั่วๆห้างเนี่ย น้องคนหนึ่งเดิน เงียบจริงๆแม้แม้กระทั่งพนักงานก็ไม่เห็นนะ เมื่อก่อนพนักงานก็จะเยอะแต่เดี๋ยวนี้พนักงานก็ไม่เห็นเลย พอดีผมมา ผมอยากได้ราวตากผ้าสักอันหนึ่งนะ ราวตากผ้าที่ห้องผมมัน หักเสียหมดแล้ว ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนมันก็เงียบ นะไม่มีคนเดินเลย เดินไปทางไหนก็มีแต่ความว่างเปล่า ตอนนี้ผมผมได้หมอนมาแล้วหนึ่งใบ เอาไว้ขี่ปั่นจักรยาน <laughs> เป็นไง ว่างเปล่าไม่มีคนเลย เมื่อก่อนปกติเวลาเราเดินไปมันจะมีคนเต็มไปหมดเลยเดินไปเดินมาเดี๋ยวนี้ไม่มีคน ตอนนี้ผมก็ออกมาแล้วดูขณะนี้ผมออกมามาสองทุ่มกว่าๆนะ ยังเช้าอยู่เลยผู้คนไม่มีแล้วนะทุกคน คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราเข้ามานะ คนเยอะเนาะ เดี๋ยวนี้ทำไมมันเงียบ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยจริงๆนะแต่ก่อนคนเยอะมากเดินยุบยิบไปหมดเลย เดี๋ยวนี้เราเดินไปเดินมาไม่เจอใครเลย นานๆเราจะเจอสักคนหนึ่งแม้กระทั่งพนักงานเรียงสินค้าก็มีบางคน นานๆจะเจอทีหนึ่งนะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม